กลับมาแล้วนะคะ ปลาน้อยนะคะ ก็ได้ปลาน้อย ปากเดียวนะคะ ปากเดียว ไม่จะกินอะไรมากมายนะคะ ว่าจะไปล้างข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็หม่าข้าวนะคะ มันต้องไปหาเก็บใบหอมนะคะ อันนี้เป็น ออสกบเขียวต้องแยกนะคะ แยกทำความสะอาดมันก่อนนะคะ เป็นออสกบเขียว หรือเรียกง่ายๆว่าอะไรนะ กบขายาวนะคะ จริงๆเราอยากได้ตัวมันมากกว่านะคะ เพราะว่ามันราคามันค่อนข้างสูง บางที่แพงกว่ากบธรรมดาด้วยนะคะ เพราะว่ารสชาติอร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ ตัวใหญ่มันเนี่ย เขียวๆเลยนะคะ เอามาแล้วเรามาลอกหนังออกนะคะ จะอร่อยมาก นี่นะคะ ก็ธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดกว่านี้อีกนะคะ คือเอาเปลือกเอาอะไรออก แล้วก็ ทำรวม ส่วนในสองตัวนั้นก็ อันนี้เรียกว่า แมงละง่ำเขียวนะคะ ไปไหนละ คล้ายๆลูกแมลงปอนะคะ ที่อยู่ในน้ำ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าหนอนน้ำนะคะ เป็นหนอนน้ำหรือพูดง่ายๆว่าแมงงอดน้ำกัดเจ็บนะคะ กัดเจ็บ แต่โดยรวมแล้วเวลาทำอาหารแล้วอร่อยค่ะ